ข่าว JAS กันบ้างนะครับที่ประกาศความแข็งแกร่งกับดีล 32,000 กว่าล้านบาทครับ AIS นะครับมีการเข้ามาซื้อหุ้นของ 3BB แล้วก็ JASIF เพื่อจะต่อยอดธุรกิจอินเทอร์เน็ตบ้าน คาดว่ากระบวนการดีลทั้งหมดจะเสร็จสิ้นในช่วงต้นปีหน้าครับ บริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือว่า JAS นะครับแจ้งตลาดหลักทรัพย์เรื่องการขายหุ้นบริษัท Triple Three Broadband จำกัดมหาชนหรือ 3BB และหน่วยลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน Broadband Internet Jasmine หรือ JASIF มูลค่ารวม 32,420 ล้านบาท ให้แก่บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดหรือ AWN บริษัทย่อยในกลุ่มบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า AIS แบ่งเป็นการขายหุ้น 3BB จำนวนกว่า 7,520 ล้านหุ้น คิดเป็น 99.87% ของจำนวนหุ้นที่ขายแล้วทั้งหมด มูลค่ารวม 19,500 ล้านบาท และการขายหน่วยลงทุนในกองทุนรวม JASIF จำนวน 1,520 ล้านหน่วย คิดเป็น 19% ของหน่วยลงทุนทั้งหมด มูลค่ารวม 12,920 ล้านบาท โดย AWN นะครับจะยื่นขออนุญาตกสทช.เพื่อเข้าทำธุรกรรมดังกล่าว ซึ่งหลังจากได้รับอนุญาตแล้ว จึงจะลงนามในสัญญาซื้อขายหุ้นและหน่วยลงทุน คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะเสร็จสิ้นในไตรมาสที่ 1 ของปีหน้าปี 66 ครับ ด้าน JAS ก็ระบุว่าธุรกรรมการขายหุ้นและหน่วยลงทุนครั้งนี้จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับบริษัท โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาข้อมูลเพื่อพิจารณาแผนการดำเนินธุรกิจและการลงทุนเพิ่มเติมในอนาคต ทั้งนี้แม้จะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินสด แต่บริษัทยังคงประกอบธุรกิจผ่านบริษัทย่อยอื่นๆนะครับอาทิการให้บริการคอนเทนต์ธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนธุรกิจงานจัดหาออกแบบวางระบบสื่อสารและโทรคมนาคมของกลุ่มบริษัท Jasmine Technology Solution จำกัด บริษัทจึงไม่ได้เข้าข่ายมีสินทรัพย์เกือบทั้งหมดอยู่ในรูปของเงินสดแต่อย่างใดนะครับ AIS ก็บอกว่าผู้บริโภคเองจะได้รับประโยชน์จากบริการอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพและครอบคลุมนะครับ